วันนี้นะครับคนกรุงเทพหลายคนนะครับอาจจะได้มีโอกาสได้ชมปรากฏการณ์วินาทีไร้เงา
ค่ะ
ก็คือพระอาทิตย์ตั้งฉากกับพื้นโลกนะครับช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับซึ่งก็ปีหนึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นแค่ไม่กี่ครั้งนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีครับพาท่านผู้ชมไปดูปรากฏการณ์นี้กันหน่อยครับคือวินาทีไร้เงาคือเมื่อดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับพื้นโลกแล้ววัตถุหรือว่าคนจะไม่มีเงาให้เห็นนะครับวันนี้ Facebook ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับเผยแพร่ภาพนี้ครับวินาทีที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับพื้นโลกครั้งแรกของปีนี้ ซึ่งในกรุงเทพมหานครเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีเช่นเดียวกับพื้นที่แถบชานเมืองนะครับแล้วก็เขตปริมณฑลอย่างเช่นที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็มีเหตุการณ์นี้ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านจุดกลางศีรษะแล้วก็เงาตกอยู่ที่ใต้เท้าพอดีครับเนี่ยฮะเป็นภาพของเด็กน้อยนะครับที่ถ่ายให้ดูท่านผู้ชมครับเห็นเงา เลยออกมาจากร่างกายนิดเดียวเองแต่ว่าช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์นี้ที่พระอาทิตย์ตั้งฉากพอดีพอดีฮะ สิบสองนาฬิกาสิบกว่านาทีนี่ครับตรงเป๊ะเลยไม่มีเงาในลักษณะทอดยาวออกไปเหมือนวันอื่นๆนะครับหลายๆคนก็ถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์กันจำนวนมากแต่ว่าการที่เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากแบบนี้ไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุดของปีนะครับเพราะว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นมาสูงที่สุดในรอบปีนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกัน เนื่องจากว่าตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรนะครับดังนั้นประเทศที่อยู่แถวแถวเส้นศูนย์สูตรจะมีโอกาสที่จะได้เห็นดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับพื้นโลกปีหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งและแต่ละจังหวัดของประเทศไทยจะเห็นปรากฏการณ์นี้แตกต่างกันไปไม่พร้อมกันนะครับ หลังจากนี้ครับดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นไปทางเหนือแล้วไปตั้งฉากกับพื้นที่เหนือสุดของประเทศที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเดือนหน้าเลยนะครับเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีซึ่งคนกรุงเทพเองที่วันนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นเพราะว่าบางจุดก็มีฝนตกลงมาด้วยนะครับสามารถติดตามเหตุการณ์นี้ได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี่คือครั้งที่สองของปีเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีสำหรับวินาทีไร้เงาถ้า สิบห้า สิงหาคมฝนไม่ตกก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นเพราะว่าช่วงนั้นเข้าสู่ช่วงของหน้าฝนแล้วนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรากลับมาปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬากับคุณอิปปารินกันค่ะ